หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคก็เข้ามาตอน4 ทุ่มนะฮะอ่ะโอเคก็ มาที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตาราง login นะครับผมแล้วก็มีตาราง login พิเศษด้วยเนาะมีแจกตัวกาชาให้ด้วยนะครับผม ก็อ่ะเดี๋ยวค่อย login แล้วก็รับมาก็แล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคแล้วก็น่าจะมา แล้วด้วยเนาะสำหรับตู้เพิ่ม rate เพิ่มโอกาสนะคู่เทพเนาะแต่คงจะเป็นคู่เทพตัวหนึ่งคู่รองอีกตัวหนึ่งแหละเนาะใช่ไหมเราดูดิ นี่ไงครับผมมีรูโด้แล้วก็ตัวของ มันชื่ออะไรนะผมลืมชื่อนะผมน้องหัวแดงเนาะ <laughs> โอเค นั่นแหละมาเพิ่ม เพิ่มโอกาสอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็เกียร์ด้วยเนาะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวมาเปิดเลยก็แล้วกันนะเดี๋ยวเปิดเป็น ID หลัก ID 2 3 ก็แล้วกันนะคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวเปิดทั้ง รูบี้แล้วก็ตัวกระชาด้วยแล้วกันอยากหาเกียร์ด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตหาทั้งคู่เลยก็แล้วกันนะหรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวค่อยอันนี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่าใจจริงๆก็อยากจะเปิดแหละนะครับผมเพราะว่าเกียร์มันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวก็ค่อนข้างที่จะดู skill โอเคอยู่นะโหดอยู่ใช้ได้อยู่นะครับผม ก็ถือว่าไม่แย่นะครับผมแต่ก็ต้องรอดูนะว่ามันเป็นอะไรยังไงครับผมถ้า ได้มามันมีการข้ามไหมมันโดนง่ายหรือเปล่า skill อะไรเงี้ย แม่นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาหาเลยก็แล้วกันเนาะมาครับผม รับตัวกระชงกระชาก็ หมดไปหมดที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ไปเปิดตอนที่มันยังไม่เพิ่ม rate ก็ แห้วเลยฮะไม่ออกเลยก็อ่ะนี่แหละมาโล เลยมารอตรงนี้แหละนะฮะเพิ่ม rate เนี่ยมันจะเพิ่มจริงไหม <laughs> ส่วนใหญ่ผมก็ ไม่ค่อยออกไม่ค่อยชอบออกสักเท่าไหร่นะเปิดแบบว่า มันมาแบบเพิ่มโอกาสใหม่ๆสดๆร้อนๆแบบนี้นะ ผมเปิดแบบรวดเดียวอะไรเงี้ยผม นานๆที่จะเห็นออกได้ง่ายๆนะ5ใบ10ใบอะไรอย่างงี้นะครับผมเนาะตรงนี้ผมยัง ไม่ใช่สิมันรีใหม่แล้วเดี๋ยวผมแลกเลยก็แล้วกันที่จริงผมก็แลกไปแล้วแหละนะฮะ ไปหมดแล้วด้วยแต่ว่าอันนี้มัน นับเป็นเดือนใหม่รอบใหม่แล้วก็เดี๋ยวแลกไปเลยนะฮะผมมีครบพอดีเนาะไปฮะลุยกันต่อเผื่อได้ ไอดีหลักได้มาก็ดีนะ ก็เผื่อแบบเผื่ออาจจะอยากจะใช้แบบตัว สลับทีมบ้างนะผมเปลี่ยนทีมบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ทัดไม้นะตัวของเอ็นจินะครับผมเพราะว่าก็ มันดูสูงก็น่าจะเก่งน่าจะโหดน่าจะป่วนอยู่ใช้ได้เนาะ ถ้ามันยิ่งข้ามยิ่งลึก เฮ้ยมันน่าจะโอเคอยู่นะ skill รวบแล้วก็ stun แต่รูโดก็ดีนะมีในส่วนของ skill ใบ้นะป่วนใบ้ได้ เนาะถือว่าก็เป็นกลุ่มความสามารถที่ เป็นกลุ่ม skill ความสามารถที่โอเคเลยนะ มันแบบว่าที่จริงมันก็แบบไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็ห้ามดูถูกเหมือนกันเนาะเพราะว่า สตันเนี่ยอย่างน้อยมันก็แบบหยุดนิ่งเนาะหยุดชะงักไปเลยแต่ว่าไอ้ใบเนี่ยมันก็อย่างน้อยมันก็ตีธรรมดาได้แต่ skill มันไม่ติดไงนี่แหละมัน <laughs> ป่วนตรงนี้นี่แหละ <laughs> ผมว่ามันโอเคตรงนี้เลยนะฮะเอ้าเอ้ยอะไรเนี่ยสาวน้อยเจ้าของโรงแรมคนนี้ครับผมหรือคนนี้ คุณหนูเนาะ ก็ได้มาแล้วนะครับผม งูนายอำเภอผมก็น่าจะมีแล้วมั้งไอดีหลักเดี๋ยวปั้นมาเล่นมาใช้ดูอยู่นะฮะ <laughs> ก็ หาในส่วนตู้เสียดปีต้องนงต้องนานไม่ออกนะมาออกอันนี้แทนนะครับผมสำหรับไอดีหลักนะโอเคแต่ก็ถือว่าดีนะฮะออกตัวดีอยู่ก็ถ้าให้ดีหน่อยก็ขอรูโร่หน่อย แล้วเอ็นจีก็ได้นะ ถ้าเป็นได้ก็ต้องการเอ็นจี แต่รูโดมาก็ไม่เสียหายนะ ก็จัดมาให้หน่อยก็ดี ยังไงเอ่ยมาหรือเปล่า5ใบสุดท้ายโอ้โหเรียบร้อยฮะ <laughs> เกือบไปนะครับผม ก็ ต้อง หาตัวกระชากมาเปิดอีกแหละนะครับผมคิดว่าอยากจะหาเปิดอีกสักรอบหนึ่งอยู่เนาะเผื่อมันแบบว่า ได้นะครับผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไอดีหลักนะครับผมก็เล่นทีมเดิมได้นะส่วนเกียร์ก็ประมาณนี้เลยนะมาตู้เพิ่มโอกาส2ชิ้นนี้เนาะ ก็มาลองเปิดสักหน่อยละกันไม่ได้ตัวในส่วนของ ranger ก็ขอเกียร์หน่อยละกันนะฮะหวังว่าจะไม่เผาทิ้งเนาะ <laughs> ที่จริงก็อยากจะทำแบบว่าเปิดแบบแยกๆเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร ขอแบบรวมด้วยกันไปเลยก็ได้ครับผมคลิปนี้เนาะทั้งเกียร์ทั้งหาโคลาโบ ของรอบนี้นะครับผม มันชื่ออะไรนะ GACHIAKUTA ใช่ไหม <laughs> เมืองขยะนรกแตกนะครับผมสำหรับโคลาโบรอบนี้เนาะสรุปไม่ได้นะเกียร์ก็ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้ามาเปิดเกียร์ใหม่ละกันเนาะ ID หลักนะฮะ โอเคมาเปิดต่อ ID 2เนาะมาลุ้นดูเลยแล้วกัน <laughs> 4 ทุ่มนี้ผมจะได้สักตัวไหมนะฮะแต่ผมคงไม่เปิดหมดทุก ID นะผมจะเปิดแค่3 ID ก่อนเดี๋ยวก็แล้วก็จะค่อยทยอยเปิดแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบค่อยๆเปิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะฮะแล้วมันก็บังเอิญพอเปิดได้บ่อยด้วย <laughs> นะครับผม <laughs> แบบค่อยๆเปิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรแบบนี้นะครับผม เมื่อก่อนผมเปิดแบบว่ารวดเดียวหมดเนี่ยผมเป็นคนที่แบบ เกลือเหลือเกินนะฮะ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะมันแบบว่าส่วนใหญ่จะเกลือ นะเปิดรวดเดียวนะเพื่อนๆเป็นเหมือนผมหรือเปล่าก็มาพูดคุยกันหน่อยก็ได้เนาะ ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ <laughs> ว่าแบบเปิดรวดเดียวเนี่ยเกลือไหมเหมือนผมไหม แบบทีเดียวเลยนะผมแบบใครที่มีอะไรID หลายๆ ID อะไรประมาณนี้นะผมเล่นหลาย ID เนาะ นะครับผมแล้วเปิดไปทีเดียวมันก็ไม่ออกแบบนี้นะฮะ <laughs> ออกแต่เกลือนะครับผมแต่นานๆที่จะมีแบบว่า5ใบ10ใบออกนะฮะแบบรวดเดียวอะไรเงี้ยได้มาแบบ เกินครึ่ง ID นะผมที่เรามีนะฮะประมาณนี้เนาะไปฮะลุยต่อแชมเปญอ่ะก็ เก็บไว้ทำพีร้อยนะจัดไปฮะ ผมใจจริงๆลึกๆก็ชอบด้วยนะสำหรับตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ผม ก็อยากจะ ย้อนกลับไปเล่นเมื่อก่อนนะตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะ แชมเปญนะครับผมแบบเก่งโหดเถื่อนดิบเถื่อนมากนะผมเมื่อก่อน คือแบบจนแบบอุ้ยอยากได้มากอยากนั่นอย่างนี้อยากโดน <laughs> แต่พอรอบมาแบบเราแบบว่าได้ง่ายๆก็ ดันแบบว่าตัวไม่เก่งซะแล้วนะฮะเป็นตัวพวกอื่นๆเก่งแทนซะแล้วนะฮะเนาะ ไป มารอบนี้ลุ้นไปเลยไม่ต้องกดข้ามก็เกลือไปนะฮะโอเคก็ เฮ้ยขอซื้ออีกได้ไหมเนี่ย <laughs> ซื้อได้อะมาจัดไป มันมีคะแนนไมค์พอดีนะ เพื่อนๆก็ไปแลกมาแล้วก็ <laughs> มาเปิดอีกที อีกทีเนี่ยได้หรือเปล่านะเอาเกลือแลกเกลือ <laughs> หวังว่าจะไม่ใช่แบบนั้นเนาะ เอาเกลือได้เรนเจอร์หน่อย มา ไปฮะ ก็เปิดถูกตู้อยู่เนาะไม่ได้ผิดตู้มันไม่เพิ่มเฉยเลย มันคงลืมเอาใส่ให้เหรอหรือยังไงจึ๊บข้ามดูเนาะโอ้โหก็ยังเกลือนะ โอ้โห ลองไปพักสักแป๊บหนึ่งเลย แล้วก็รับอะไรหมดแล้วใช่ไหมหมดไปแล้ว ไม่มีแล้วมีแค่ตัวฟรีนี่แหละ รับไปเผื่อจะช่วยเรียกได้หรือเปล่าไม่รู้แหละ <laughs> นะฮะ สูตรไหนลองทำหมดแหละนะฮะจัดไปฮะรอบนี้แต่ว่าสูตรเปิดตอนเที่ยงผมยังไม่ได้ทำนะ สำหรับตู้เพิ่มเรทนะครับผมตู้ยังไม่เพิ่มเรทเนี่ยผมไปทำดูแล้วก็นั่นแหละตามที่เพื่อนได้เห็นเลยคลิปวิดีโอที่แล้วไม่ออก <laughs> นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันเพิ่งมานะ ก็ตัวเกมอยากจะ กักไว้สักหน่อยก็ได้ครับผมเรท <laughs> หรือเปล่าหรือยังไง มา ไป ดูกันรอบนี้ขอสักตัวไม่มาว่ะ อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย หรือเปล่า <laughs> แล้วก็จะได้ไหมสำหรับ ตัวของรูโด้เนาะ นะฮะมาสักทีเถอะรูโด้เนี่ย อยากจะได้บ้างลองใช้บ้างนะครับผม ID ที่2ก็ ก็ดีนะถ้าออกมาก็มีตัว แบบเอาออกได้อยู่นะมีอยู่โอเคถือว่าได้อยู่นะ หรือถ้าไม่มีก็ต้องหาเอาออกแหละโอ้สุดท้ายก็ไม่ได้นะไม่ออก <laughs> พูดอย่างกับมันจะออกง่ายๆเอ้ยเศร้า <laughs> ไม่ออก <laughs> อ่ะเรายังไม่ย่อท้อเราไม่ยอมแพ้ ขออีกสักตัวหนึ่งเพื่อมาเปิดอีก5ใบสุดท้ายแล้วกัน เอาใจช่วยหน่อยเพื่อนๆ กดไลค์หน่อยบัฟตัวให้ผมหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะอ่ะกดไลค์หน่อยส่วนเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ก็ช่วยกดหน่อยละกันนะฮะ ไปฮะผมลุยต่อฮะ ขอสักตัวหนึ่งก็ดีอ่ะคู่รองก็ได้นะไอตัว น้องหัวแดงแล้วก็ซังจิไอซังอะไรวะซังกะไอซังอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะขอไปด้วยละกัน ผมยังไม่ได้ไปดูนะ ไม่รู้ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่นะผม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันครบภาคไทยทั้ง 20 กว่าตอนใช่ไหมมันมีทั้งหมดซีซั่นเนี้ยนั่นแหละก็อยากให้มันมาครบหมดทุกตอนก่อนค่อยไปดู <laughs> ผมไม่อยากแบบรอดูจะเอ้า เปิดตู้อันนี้มันได้เหรอ <laughs> ผมว่าจะลองแบบว่าเปิดแบบเงียบๆดูนะฮะสำหรับเกียร์เอ้ยอันนี้ไม่เงียบเฉย <laughs> ได้มาเฉย เกียร์ธาตุไม้นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ก็นั่นแหละผมก็เลยแบบว่าอยากจะ ให้มันครบหมดทุกตอนก่อนภาคไทยครับผมเป็นคนที่ชอบดูภาคไทยนะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบดูซับไทยนะ ก็พอดูได้บ้างแหละ แต่ว่าผมชอบแบบภาคไทยมากกว่า มันดูง่าย <laughs> นะฮะ โอเค เมื่อกี้ก็ได้เป็นเกียร์ธาตุไม้นะ แต่ว่ารู้สึกเหมือนมันไม่ได้เพิ่มโอกาสธาตุไม้นะ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย มันเพิ่มเป็นชิ้นนี้นะ อ่ะ ลองเปิดดูอีกสักรอบนึงแล้วกันทีแรกกะว่าจะเปิดรอบเดียวแหละ แต่ในเมื่อมันได้ก็ เผื่อมันฟุกออกอีกชิ้นนึงเป็น8ดาว แล้วก็ได้เกียร์หน้าตู้แล้วกันนะฮะ <laughs> ใช่ไหมหรือไม่ก็โจมตีโดนแน่นอนอีกสักชิ้นก็ได้นะ สำหรับเกียร์รอบนี้คือดีมากนะฮะ ไม่ออก8ดาวก็ออก7ดาวก็ถือว่าดีมากๆเลยนะผม เพราะว่ามีในส่วนโจมตีโดนแน่นอนเนาะ เกียร์อาวุธนะครับผม นี่จะไม่ออกแล้วเหรอ โอ้ยพระเจ้าช่วย <laughs> ได้แค่รอบเดียว อ่ะ ไม่เป็นไร อีก300รูบี้นี่ก็ เอาไว้เปิดหาเกียร์อีกแล้วกันนะครับผม หรือไม่ก็หาตัวนะ แต่ว่าหลักๆก็คงจะหาเกียร์แหละเนาะ นะครับผม เพราะว่าอยากจะพัฒนาทีมโดยที่การหาเกียร์ตึงๆมาใส่ Ranger ของเราเนาะ โอเคนะครับผมเนาะ เดี๋ยวไปเปิด ID ถัดไปเลยก็แล้วกัน มาเปิดต่อ ID 3 นะฮะ อ่ะ มาลุ้นดูกันนี่ว่า จะได้ตัวของรูโดหรือเปล่านะผม โคโลโบหน้าตู้เนี่ยได้สักตัวไหมเนี่ย <laughs> ล่าสุดก็ได้เกียร์มาแล้วนะฮะ อ่ะ ถือว่า ในส่วนของคลิปนี้ก็ได้เฮเกียร์ไปแล้วเนาะ ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ อ่ะ โอเค ID 3 เนาะ ก็ ถ้าได้มาเนาะ ขอคิดก่อนแล้วกัน <laughs> เผื่อมันได้ <laughs> พูดก็นั่นแหละ ทำเหมือนกับมันจะออกอะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ออก แต่ก็นั่นแหละนะ ขอเผื่อกันแล้วกัน ก็คงจะเอาเป็นตัวของเซนโคออก ไม่ก็ตัวของ ไอ้นี่เนาะ ไอเอลซ่า ตัวของ อะไรนะ มันชื่ออะไร เซโน่ ประมาณนี้เนาะ 3 ตัวนี้นะครับผม ถ้าผมได้ทั้งคู่นะ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ็นจี แล้วก็รูโดนะฮะ เอาไป เอ็นจี ก็ออกไหนก็ได้นะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่แบบตู้เพิ่มเหรียญเพิ่มโอกาสมาก็ตามนะฮะ ไอตัวหน้าตู้อ่ะไม่ใช่นะ มันจะเป็น รูโดกับตัวของน้องหัวแดงนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่สามารถออกได้ เพราะฉะนั้นก็ ออกให้ทีเถอะ <laughs> รูโดก็ได้ เดี๋ยวเป็นคู่รอง ได้ยินเสียงผมบ้างไหมตู้ ฮัลโหล <laughs> หรือมันยืมยัดตัวของ ตู้โคโลโบ ตัวของโคโลโบใส่มาหรือยังไงลืมใส่เหรอ เอาไปฮะเอาฮึบ มีน้อยก็เปิดน้อยนะแต่ว่าอย่างน้อยก็ ผมยังแลกตั๋วกระชากเพิ่มเติมได้อีกอยู่เนาะคะแนนไม้นะ พักสักหน่อยฮะ รู้สึกท้อเหลือเกิน <laughs> มันไม่ออกมันไม่ได้นะฮะ ก็ <sighs> ทำใจโล่งเข้าไว้นะฮะ <laughs> เพื่อนๆก็ ใครที่ยัง ไม่ได้เปิดหรือว่ากำลังจะคิดจะเปิดก็มาเปิดพร้อมผมต่อได้นะฮะ <laughs> ผมอาจจะเกลือแล้วเพื่อนๆได้ก็ได้เนาะมาจัดไปฮะ กลับเข้าสู่สภาวะเกลือไม่ใช่เปิดต่อนะครับผมไปฮะลุยกันต่อฮะรูโดออกเลยแล้วกันนะ สักทีหน่อย รูโดเอ๋ยโอ้ยนี่เราตัวรูโดไม่ใช่นะ ก็เปิดถูกตู้จริงๆอ่ะแต่ทำไมมันไม่ออกเนาะ รอบนี้ไม่ต้องกดข้ามเนาะ ลองลุ้นดูนะฮะ ออกสักตัวหรือเปล่าหรือตัวดีๆก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวอันนี้โอ้ดูดีๆเหรออันนี้ก็พอได้แหละแต่ว่ามันเก่าไปหน่อยนะ แต่ก็อย่างน้อยก็เอามาใช้อันนี้ได้นะไอ้สเตทหลักระดับยากได้นะฮะเอาไว้เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ดีอยู่นะครับผม แบบว่าใช้แทนไปอู้อะไรเนี่ย <laughs> เอ๊ะไอ้นี่ผมมีหรือยังอ่ะผมได้หรือยังเดือนที่แล้วอ่ะไอ้ซันลี่ชาวไร่เนี่ยเป็น ranger ของรอบที่แล้วเลย ไปฮะลุยต่อยาวๆไปฮะ เอาใจช่วยหน่อยเพื่อนๆ <laughs> ไม่อยากเกลือเลย อยากจะได้สักตัวหนึ่งก็ดีใจแล้วนะฮะ สำหรับตัวของรูโดแล้วก็ตัวของเอ็นจิ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ยิ่งขอพรสวรรค์ด้วยก็ได้ยิ่งดีนะ <laughs> แต่ว่าก็นั่นแหละต้องหาตัวหลักให้มันได้ก่อนแล้วกันเนาะ ไปฮะ โอ้ยไปต่อไม่ได้แล้วเหรอเนี่ยโอ้ยตัวกระชากหมดแล้วซื้อต่อเลยแล้วกันนะฮะเผื่อมันได้เนาะส่วนรูบี้ก็เหลืออยู่เดี๋ยวเปิดหา ตัวไม่ก็หาเกียร์นี่แหละลองดูแล้วกันนะถ้ามันไม่ได้อันนี้จริงๆก็เดี๋ยวอาจต้องหาตัว ก็ได้นะครับผมเพราะว่าก็อยากจะหา ranger ให้มันได้นะครับผมเนาะ อย่างนั้นก็เอารูโด้ก็ได้ครับผม ส่วนตู้เพิ่ม rate ตัวของ NG ก็คงจะเป็นพวกนี้มาต่อนั่นแหละ ตอน4 โมงเช้าเนาะ สำหรับตู้ คู่เทพตัวหนึ่งของตัวรูโด้เอ้ยไม่ใช่ไอเอ็นจีแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะคู่รอง ก็ <laughs> คงจะเหมือนกันหรือเปล่า เปิดไม่ได้สักทีเนี่ย <laughs> ดูดิโอ้ยเกิน เอาไงเอาไง จัดไปหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอายังไง ใช้สูตรกดยกเลิกซ้ายขวาดู <laughs> ช่วยไหมเนี่ย ไปฮะ ไหลไปแล้วเนี่ยก็ไม่มาสักที เนี่ยก็เป็นแบบนี้เนาะ ยาวไปฮะเอ้ยยาวไปก็เกลือไปครับผม <laughs> เกลือยาวเลยจังหวะนี้ อ่ะตัดสินใจแล้วเปิดเลยแล้วกันสำหรับหาตัว ranger นะผมสำหรับ300 ruby นี้นะฮะ เปิดด้วย ruby แล้ว <laughs> จะได้หรือเปล่ามาลุ้นดูแล้วกันนะฮะรูโดเอ๋ยมาสักทีเถอะนะ หรือจะเป็นตัวของเอ็นจีก็ได้นะรูโดมาหน่อยเอาหน่อยเว้ยมาหน่อยฮึบปึ๊บจุบเอา มาแล้วเรียกมาจัดไปเลยผมจังหวะนี้โอเคขอบคุณพระเจ้าขอบคุณส่วนที่ยังไม่ทิ้งกัน <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> โอเคถือว่าได้นะ ดีมากๆเลยที่ออกมาสักทีนะครับผมแหมอุตส่าห์ทุ่มเทเปิดขนาดนี้นะว่าแต่อีกตัวหนึ่งจะมาไหมหรือพรสวรรค์ก็ได้ เอ็นจีก็ได้หรือยังไงคู่รองก็ดีนะโอ้ไม่ออกเลย <laughs> เศร้า โอเคแต่ว่าก็อย่างน้อยอันนี้ก็ดีแล้วแหละนะผมไอออกแล้วนะตัวของรูโดนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ ปั้นแม็กแน่นอนมาลองใช้ดูแน่นอนนะครับผมนะสำหรับ ไอดีนี้นะครับผม ก็คงจะใช้แทนไม่ตัวของเซนโคก็ ตัวของ นี่แหละเซโนหรือตัวของ ไอ เอลซ่าหรือไม่ก็พวกตัว สายพลังที่ผมแบบปั้นไว้เยอะเหลือเกิน <laughs> อาจจะแทนบาร์นักมายากลก็ได้นะครับผมประมาณนี้เนาะก็อ่ะค่อยคิดดูอีกทีแล้วกันว่าจะแทนตัวไหนแล้วกันนะครับผมขอปั้นลองใช้ดูทดสอบดูก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวมาเปิดกาชาอีกหรือไม่ก็อาจจะมาลองเล่นดูโดให้ดูอีกก็ได้นะครับผมนะก็อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆคนไหนไปเปิดกาชากันก็ขอให้ไม่เกลือขอให้เปิดได้กันเยอะๆก็แล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นพร1พร2พร3ก็แล้วกันขอให้ได้เนาะไม่เกลือเหมือนผมนะฮะได้อันนี้คือมาได้แบบช่วงสุดท้ายนะฮะโอเคขอบคุณที่เพื่อนๆรับชมจนมาถึงขณะนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมหน่อยละกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะฮะโชคดีมีชัยฮะ <laughs> เย้ในที่สุดก็เปิดได้สักทีเนาะ bye bye ครับผมเจอกันคลิปหน้า
Following the light that sets me.